เสียเวลาไม่ได้สักวินาทีฮะ
จริง จริงจริง
แม้แต่คุณบอสบอกว่า AI มันจับเวลาตั้งแต่พอไปบินไปกลางทางป่ะ
ไม่ใช่แค่ตั้งแต่เริ่มเกมเลย
นี่โอ้โหคือแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไพลอตเรามาทมทุยกดดันกันดีกว่าครับ
ไปดิ
ทำทุกอย่างลืมเว้นเปิด engine มาแล้วมาแล้ว เออโอ้โหรับ VIP แบบรวดเร็ว
พุ่งเลยอ่ะพุ่งพุ่งพุ่ง
โอ้กระตุกกระตุก
โอ้โหแล้วขึ้นสวยจริง
เอานี่ไงพี่บอยสวัสดีครับมาดูวิธีการขับ AV-46 จากเทพ Chocolate Rider
ฮะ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 
เออเวเซอร์
ไหนอะอ้าวตกลงดูที่ใคร
เบรก วิววิววิวล็อกนะ
Chocolate Rider Chocolate Rider
ดูดูนู่นครับคุณบอส
อ่าเรามีเวลาให้ config เครื่องบินตรงช่วงนี้ครับก็คือทำอะไรก็ได้
ดูเจ้าของ mission เล่น mission ตัวเอง
อ๋อ
เป็นเจ้าของ mission ก็ต้องเล่นได้
อ๋อมีการ mark ตึง
ถ้าไม่ใช่ก็เล่นไม่ได้
mark จุดอะไรเนี่ยโอ้
ดูไว้หน่อยนึง มันดูระยะไง
อ๋อ
14 nautical mile ผมคิดว่าผมลงรอบแรกไม่ได้นะเอาจริง
อันนี้
ถ้าเปลี่ยน
เฮ้ย
ไปรับ ที่ตรงไหนอะ
ครับคุณ
ตรงท่าเรือครับ
ถ้าอ๋อ คนละอันกับไอ้ที่ไปรับที่สนามบินใช่ไหมเพราะว่ามันมีคล้ายๆอันนี้อยู่หนึ่งอัน
ฮะ
คนละอันครับอันนี้ของคุณบอสทำเอง
อ่า
The one and only น้ำมัน600ลิตรเท่านั้น
จริงๆถ้าเปลี่ยน
วัน มันจะมีคล้ายๆกันอะแต่ว่าตัวคนน่ะมันไปบั๊กอยู่บนอากาศ และกลางคืนโอ้โหกว่าจะหาเจอแม่เจ้าแล้วกูจะเอามันมายังไงวะ
โอ้โห
<chuckles> แบบ
7K รับคนกลางอากาศ
แล้วมันประเด็นคือมันไม่เดินด้วยคือแบบถึงจุดแล้วห้อย
มันบั๊กเลยฮะ
hover แบบโอ้โหเหี้ยเอ้ย
นี่ ผมคิดว่าผมลงรอบแรกไม่ได้เอาจริงนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมให้โอกาส3
ทำไมอ่ะ
ครั้งแล้วผมจะไปนอนละ
เปลี่ยน
มันเป็นเพราะคนดูเยอะครับมันเลยทำไม่ได้คนดูน้อยๆทำได้อยู่
อ้าว
คุณบอสโมนี่หว่าแม่งเอาภารกิจ
ที่ติดตามครึ่งหนึ่งตาอักเสบ
Impossible ไหมพวกผมเล่นนะเนี่ย
<sighs>
เนี่ยครบ
อ๋อ land บนไอเนี่ยเหรอบนอะไรนะ หลังคาบ้านหลังคา
เปล่าครับแลนกับพื้นนี่แหละแต่ต้องไว
เฮ้ยดับเครื่อง
ตอนนี้เปิดแฟลปเลย
ถ้าเปลี่ยน
เปิดแฟลปดึงเบรกเปิดดู90ปึ๊บโอเค
ผมเปิดประตูเครื่องรอแล้วอะ ลงไปเปิดบนพื้นไม่ทัน
ถ้าเปลี่ยน ภารกิจนี้เป็นเอาไอ้ F26 ขึ้นพร้อมกับ Air to Air น่าจะง่ายกว่านะ
มี cover
สอยสอย bomber ทิ้งจบ
เอาเยี่ยมมันยิงแล้วยิงแล้ว ทันไหมเนี่ย
ใครยิงอ่ะ
ชิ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 
เฮียเด็ดอื้อหือ
โหยสุดยอด
อื้อหือ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เ
ขึ้นขึ้น
ชน
หี้ย
ชนคน
ขึ้นสี่ไฟขึ้นสี่เฮียขึ้นวิ่ง
เอียง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นดิ ไอ้เฮียระเบิดลงมาแล้วระเบิดลงมาแล้ว
ไปมาแล้วว้าว
มาแล้ว1 2 3 4 5
อ๋อ
1 2 3 4 4 5
หันหลังไปดูซิครบยัง
6 7 8 8 8กูขึ้นขึ้นขึ้นระเบิดระเบิดหนึ่งมาแล้ว
มีคนสะดุดมีคนสะดุดคนสะดุด
ต้นระเบิดสองมาแล้วเฮียต้นมัน
<laughs> แล้วก็ระเบิดลงบนเครื่องพอดี
เฮ้ยโอ้โหโหดว่ะเออ
อุ้ย เฮียเต็มคาราเบล
เออ โหคนจริง
โอ้ยเฮียมันตึงสัตว์โคตรตึง
ผม แล้วที่มันยากยากกว่านี้ก็คือต้องแบบ
แล้วก็นู่น
manage ให้น้ำมันพอไปส่งคนแล้วก็กลับ carrier อะแย่เหมือนกัน
บ้าน้ำมันเหลือๆน้ำมันเหลือตั้ง400ลิตรชิว
ตอนผมเล่นนี่คือแบบ
นู่นมุดเข้าอุโมงค์ไปเลยมีคุ้มกัน
ตอนผมแบบว่าน้ำมันแบบจะหมดแล้วอะตอนจะกลับเรือแบบไม่พออะ
ๆโอ้ยโคตรตึง
เกือบตาย
เฮียเมื่อกี้โคตรตึง
ไอ้เหี้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าลงจอดดีๆอะครับลงตรงกลางคนมันจะไม่ต้องเดินนานจะประหยัดไปได้หลายวิ
อืม
มันต้องมีพวก hardcore AV มาเปิดเจอบ้างแหละมันถึงมีคนกดไลค์อยู่อะ เหี้ย
อืม
ไม่พวกผมในกลุ่มวีโต้กดไลค์กัน5 คนแล้วปะ
บ้ามีแต่ <laughs> ไม่แน่ใจมันคนกดดาวพี่หมากดเปล่า
เฮ้ยวันนั้นผมเล่นกันเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะผ่านแบบไม่มีไม้แบบไม่มีไม้กั้นนะพอมันมีไม้กั้นแล้วมันแบบเอาถลายถลายไปไม่ได้อะ
ก็คือพูดง่ายๆคุณน็อตแต่ landing จอดยาวเลยแล้วก็ไปเบรกพอดีตรงนั้นรับคน
เออ มันก็แบบไปเบรกกันตรงนั้นก็เลยรับคนแบบมันก็ยังพอสูสีไง
ไม่ มันไม่ใช่ความเท่การขับ AV เท่ๆมันคือการแบบลงไปเสร็จแล้วก็หักขึ้นปื๊ดแล้วก็ลงจอด
เออนั่นแหละไม่ได้เหนื่อย
ไหนไหนไหนอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ลงจอดอธิบายทีละขั้นตอนมันยังไงบ้างนะผมตามไม่ทัน
โอเคครับก็ง่ายๆครับก่อนอื่นอ่ะผมจะดึง thrust ถอยหลังมาใช่ไหมปรับแบบ2ดึง landing gear ลง อ่า
โอเค
ตอนนี้นี่90องศาแล้วผมก็ดึง air brake ครับ air brake ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเครื่องมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะบิดซ้ายบิดขวาไม่ได้จนกว่าความเร็วจะลงต่ำเพราะวิธีการลดความเร็วที่ดีที่สุดก็คือการดึงมาข้างหลังแล้วก็ดึง thruster ขึ้น แล้วก็ดู air speed ว่าลดลงเท่าไหร่
อ่า
พอ air speed เหลือแค่2หลักก็มันก็สบายแล้วเริ่มหมุนได้แล้ว
อ่า โอ้
แล้วก็เปิดตัวกล้องดู เอ้ยเฮียลงเร็วเกิน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอ้ตรงด้านซ้ายมีไอ้นั่นป่ะ VTOL ที่มันเป็นตัวคุมอ่ะ
ฮะ
คล้ายๆคล้ายไอ้ปุ่มที่มันเป็นอะไรนะ VCAT เหรอ มีไหม
อ๋อ visor VSR
เครื่องนี้มีไหม
ฮะปุ่มไหน
มันมีปุ่ม vertical สักอย่างที่มันเป็นโหมด vertical มีอยู่ครับ
อ๋อมี vertical
โอ้เนี้ยลงอย่างแม่นเห็นปะ
อ่า
คือถ้าเราลงกันลงอย่างนี้ไม่ได้อะต้องซ้อมเยอะอะ
โอ้โห
ใช่
อันนี้คือแบบ
ใครมันยิงอะไรวะ
วางปุ๊บ เอามี
เออมีอะไรอีก
missile ด้วยเหรอ
เดี๋ยวขอดูด้านซ้ายนิดนึงทันเปล่าเอ่ยตรงปุ่ม
อืม ฮะ
VV ใช่ไหมตรงนั้น
ไอ HVR ป่ะครับที่เป็นล็อก ไอ้นั่น
ล็อกอะไรอ่ะ hover เหรอ
ล็อกขึ้นล็อกขึ้นลงอ่ะมันจะมี
over
มี auto ขึ้นลง hover mode
อ๋ออันนั้นถ้าเกิดว่า hover ของลำนี้คือนี่ครับเนี่ย nav hover ลำนี้จะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว
อยู่ข้างหน้า
AP hover เป็นของ F45 อย่างเดียว
F45 อ่าฮะ คือจะถามว่าถ้ากดไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นลงเหมือนกับลำนู้นไหมเพราะว่าลำนู้นถ้าเวลาเรากดไอ้ปุ่มนู้นเนี่ยเวลาบิด
flap 2 ครับตามมา เหมือนครับแต่ว่าลำนี้ thrust to weight จะสูงกว่าเยอะมากเพราะงั้นมันจะคล่องตัวโคตรๆ
อ่ะ
อุ้ยแต่น้ำมันผมเหลือแค่200
อ้าว
ผมบอกแล้วว่าน้ำมันอ่ะไม่พอ
เอาแล้ว
ไม่มันพอแต่แบบต้องแบบประหยัดประหยัด
ประหยัดหน่อยประหยัด
afterburn นานไม่ได้
แล้วเรือไม่ได้นิ่งๆนะเรือไหลด้วย
เออ landing บนแค่ landing อีก landing ไอเนี่ยก็ยากมากแล้วอ่ะยากยากเป็นอันดับสองเลย มันเคลื่อนที่
คืออันเนี้ยมันต้องบอกว่ามันเป็นการ landing แบบทุกระดับจริงๆถ้าไล่จากง่ายไปยากมันจะไม่ถูกต้องไงมันเลยยากสุดมาแล้วก็ระดับง่ายสุดแล้วก็เป็นระดับกลาง
นี่เขาคิดมาแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ครับมันตามลำดับ sequence มันเป็นอย่างเงี้ย สนุกดีสนุกดี
ใช่สนุกอยู่เล่นชั่วโมงกว่ากว่าจะผ่านแล้ว แต่ถ้าเวอร์ชันนี้น่าจะไม่ผ่าน
นี่ไงเล่นทีเดียวผ่านเห็นกันอยู่เนี่ย
เออโอเคโอเคครับปรบมือให้
<laughs>
นี่ไงเนี่ยอันเนี้ยผมทำแบบอันนี้แบบช้าๆเลยนะก็คือ แค่ดึง landing gear ลง flap แล้วก็ปล่อย speed ลดลงก็ได้ครับถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าไม่ได้แบบกะจะเบรกแบบบ้าๆบอๆนะ
อืมอืม
พอ speed ลดลงก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับแล้วพอออกความเร็วอยู่ประมาณเลขหลักเดียวมันถึงจะเริ่มบิดซ้ายบิดขวาได้เนี่ยบิดซ้ายบิดขวาไม่ไป
อืม
แต่ต้องรีบลงหน่อยวะ น้ำมันเหลือน้อย
โอ้ย190เหลือ
เออ
<laughs>
ใช้ดูไอ้ตรง info ก็ได้เลย
ปกติลำนี้ตอนที่เราจังหวะที่เราใจเนี่ยจังหวะที่เราจะลงถึงพื้นแตะพื้นมันจะต้องดึง burner บ่อยๆมันจะน้ำมันอาจจะไหลเร็วหน่อยนึง
ๆโอ้
เปิดดู info ก็ได้จะมีตัว estimate ความเร็วระดับความสูงหรืออะไรพวกเนี้ยบางที
อืม
แต่มันบอกบินได้อีก1 นาที
หนึ่ง
ชิวๆ
เอาแล้วเอาแล้ว
บ้ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันก็เนี่ยแค่ปล่อยไหลเข้ามา
แค่มี landing บนไอเนี่ยนะผมแบบวนอยู่ประมาณ5 ถึง 10 นาทีเลยอะกว่าจะลงกูจะลงได้อะ
ปกติปกติ
เนี่ย เรือก็บินไปเรื่อยเราก็ตามตูดเรือชิว
ผมมันยังเนียนเป็นปุยมุ้ย ร่วงตรงนี้แหละ
โอ้
โอ้โห
ใช่
เนียนมาก
แต่ว่านิ่มนิ่มนิ่มจริงนะเนี่ย
อืม
เออ
เวลา
จังหวะสไลด์เนี่ย
ๆนี่ไงเนี่ยจับ
ดูนี่คือดู
นิ่มมากเลย
ยกแค่เนี้ย
flight path ใช่ไหม เล็ง flight path ไว้ใช่ไหมเล็ง
ฮะ
flight path ใช่ไหมฮะ
เล็ง ผมไม่ได้เล็งอะไรเลยครับผมก็ไหลไปตาม feeling
เดดเค
อ๋อ อ๋อคือจะบอกว่าแบบเราอยู่ในจิตวิญญาณแล้วอะตอนเนี้ย
คือ <coughs> เราอย่าไปมองข้างหน้ามากเราต้องใช้ feeling หลับตา
เอ้ยมันเปิดโปรป่าวะ เนียนเหลือเกิน autopilot
<laughs> ไม่จริงจริง
ไอ้เหี้ยเนียนไปปะ
ดูดิแม่งโคตรเนียนอ่ะ
จริงๆแล้วคือเรากำลังดูวิดีโอย้อนดูวิดีโออยู่เราไม่ได้ดูเขาเลย
คุณบอสแม่งเอาวิดีโอที่อัดเล่นไว้แล้วมาเปิดฉายซ้ำหรือเปล่า
โคตรแน่
โอ้โห
เบรกเราก่อน
เดียวถ่ายของจริงโอ้
โอ้
perfect อ่ะ
โห
โอ้โห
น้ำมันเหลือ 100ชิว
เนี่ยพี่บอย
อีโหดสัตว์อะ
ลิงก์อยู่ในห้อง general พี่บอยลองไปเล่นดูอ่ะ